ดูขาทำไมขาเป็นอย่างเงี้ยลูก หืม หืมทำไมขาเป็นอย่างเงี้ย ดูหมาสองสามตัวนี้ว่าจะจำผมได้เปล่าเคยให้อาหารกินประมาณ สองรอบ นี่ตัวนี้ ทำไมตัวนี้ ให้กินครั้งก่อน จะจำได้หรือเปล่ามองแล้วครับมองแล้ว ถ้าวิ่งตามแสดงว่าจำได้ ยังไม่เห็นตามครับผม วิ่งตามมาแล้วครับ วิ่งตามมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น่าจะจำได้ครับผม มาครับสามขา จำได้เปล่าเฮ้ยจำพ่อได้เปล่าลูกจำพ่อได้ไหมมาเร็วๆ เออมา มาพ่อให้อาหารกินนะ <laughs> จำพ่อได้ไหมลูกมาไปกินอาหารกินอาหารเร็วๆๆ กะทิเน่า ดูขาทำไมขาเป็นอย่างเงี้ยลูก หืม หืมทำไมขาเป็นอย่างเงี้ย
มึงบ่เหม็นเน่าหรอ
<laughs> หมาเน่าบ่ <laughs> มาอันนี้ อาหาร ขาไม่ดีครับ ขาเสียข้างหนึ่ง กินเยอะลูกกินเยอะ เทอีก ดูว่าวันนี้ เด็กๆจะมารับหรือเปล่าครับ หมาจรที่ชอบวิ่งตามรถ วันนี้จะมารับหรือเปล่านะนี่มาแล้วตัวนึง <laughs> มาแล้วครับหนึ่งตัว สองตัวครับมาสองตัวแล้ว ครับผม มานี่ ลูกไปลูกไป มาลูกมาลูกมา ลูกมา ลูกไปนี่ กินเร็วกินเร็วลูกกินเร็วนี่นี่หนูกินนี่เลยลูก กินเยอะๆ ลูก กินเยอะ ส่งไข่เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแวะกระท่อมให้อาหารน้องปุกกี้กับน้องเอเลี่ยนก่อน ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่หรือเปล่า เชื่อ เอา น้องเอเลี่ยนอยู่ครับ น้องเอเลี่ยน <laughs> น้องเอเลี่ยนอยู่ วิ่งมารับ นี่น้องปุกกี้ น้องปุกกี้มาแล้ว นี่ครับ หญ้าตัดใกล้เสร็จแล้วครับผม เหลือแค่หย่อมนั้น แล้วก็รอบๆ แล้วก็ไปทางสระยังไม่ตัด รวมถึงหลังบ้าน หลังบ้านยังไม่ตัด เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะต้องไปให้อาหารหมาจร แมวจรที่ทางเขื่อนครับ กลับมาก็คงจะเย็น ก็อาจจะได้ตัดนิดหน่อย กินเยอะๆ ลูก กินเยอะๆ นู่นอีกตัวหนึ่ง กินเยอะๆ ลูก กินเยอะๆ น้องเอเลี่ยนครับผม กินเยอะๆ ลูก กินเยอะๆ ไม่พอเดี๋ยวพ่อให้อีก อร่อยใหญ่เลยครับผม